ใส่อะไรไปก็ออกมาเป็นถ่าน ลองใส่ไม้จิ้มฟันก็ออกมาเป็นไม้จิ้มฟันแต่เป็นถ่าน
อ๋อ
ใช่
แล้วเกษตรซอกราวคนไม่เอาถ่านนี่ถ้าลงไปนี่จะเป็นอะไรพี่
คนไม่เอาถ่าน ก็ไม่เป็นถ่าน แต่เป็นถ่านเป็นถ่านอะไรลงไปเป็นถ่านหมดแม้กระทั่งใบไม้
<laughs> อืม
ใบไม้ก็เป็นถ่านเป็นใบเหมือนเดิมครับ ก็เรียงแนวตั้งเรียงไปเรื่อยๆ เรียงซ้อนกันซ้อนกันขึ้นมาจนเต็มถัง เห็นเผาถ่านอย่างนี้นะ เราเผากันใจกลางอำเภอวังทองนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้ว่าตรงเนี้ยมีเตาเผาถ่าน
ครับประสบการณ์ห้าปีมาเปิดเผยในช่องนี้หมดอีกแล้ว
นะ หมดแล้วครับ
อืม
อุปกรณ์ที่มันหาง่ายๆอ่ะเป็นดินเก่า
อ่า
เป็นทรายเก่าที่เราไม่ใช้แล้วเหลือสังกะสีเนี่ย ผมก็เป็นสังกะสีเก่าเอาส้มทั้งลูกอ่ะ
อ่า ครับ ครับ
ใส่ลงไป เอากล้วยทั้งลูกใส่ลงไป เป็นถ่านยันเม็ดข้างในส้ม
โอ้โห
จริงเพราะว่าการถ่ายเทความร้อนการอบความร้อนมันอยู่ข้างใน
อือหือ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นนะครับ หรือเติมศักดิ์ดวงบุตรนะครับ เป็นเจ้าของฟาร์มไส้เดือนคนนี้เริ่มไอเดียเกษตรผสมผสานใต้ถุนบ้านนะครับ ปกติที่เราเห็นกันมาเนี่ยการเผาถ่านเนี่ยปัญหาใหญ่สุดคือควันรบกวนละแวกรอบข้าง จะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นเขาเผาถ่านกันกลางทุ่งนาเลย
ครับ
ไกลๆเลยเพราะว่า
ไกล
ควันมันเยอะมาก ไอเดียเนี่ยคือมันมาจากเตาเผาถ่านไร้ควันที่ชื่อซูเปอร์ซันจากกรมพลังงานเนี่ยเรามาทดลองทำก่อน
ๆอืม
เราทดลองทำปุ๊บแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆว่าสิ่งที่เราเผาเนี่ยเราเผาทุกวันเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนตามสภาพพื้นที่และการใช้งาน อย่างของพี่เนี่ยเผาทุกวัน
เผามากี่ปีครับพี่
เผาได้ประมาณสักปีที่ห้าแล้วแหละ
ปีที่ห้าเผามาห้าปีไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
ว่าเผาถ่านที่ไหน
นอกจากเป็นลูกค้าจริงๆเนี่ยเดินเข้ามาซื้อถ่านถึงจะรู้ว่าที่เนี่ยเผาถ่าน
อ่าให้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือใจกลางเมืองเลยนะครับนี่ครับนี่ใจกลางเมืองจริงๆนะครับผม
ใช่ครับ มีระแวกบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ แรกๆเขาคิดว่าพี่อ่ะเผาขยะ เพราะควันมันน้อยมาก
อื ม
มันจะมีแค่ตอนจุดเท่านั้นเองแต่ข้อดีของเตาเผาถ่านไร้ควันเนี่ย
ครับ
ปกติเวลาเผาถ่านทีนึงเนี่ยใช้เวลาประมาณ สองสาม วันเลยนะ กว่าจะเก็บถ่านได้
ครับ
แต่เนี้ยเผาเช้าเก็บเช้าอีกวันหนึ่ง
โอ้ไวขนาดนั้นเลยพี่
ไว ไวขนาดนั้น
พร้อมเก็บวันเดียว
พร้อมเก็บเผาได้ทุกไม้ ไม้ชื้นก็เผาได้ แต่จะใช้เวลานานหน่อย แต่ก็ไม่เกินสองวันโดยประมาณนี้
อืม ครับ อืม
ไม้สดก็เผาได้
โอ้โห
นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้จากอุปกรณ์ที่หาได้ตามร้านขายวัสดุที่เป็นของเก่าอ่ะ
อือฮึ
ของเก่าพวกเหล็กพวกอะไรเงี้ยเราจะมันจะไปเปลืองตรงนี้ตรงถัง
ครับ ครับ
ถังสองร้อยลิตรเนี่ยราคาถังหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก
อืม
สี่ห้าร้อย บาทประมาณนี้นะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเศษเหล็กเก่าๆ
ครับ
ก็ไปหามา
ครับกลไกข้างในมันเป็นยังไงบ้างครับ
คนกันข้างในมาดูมาดู
โอ้ยเปิดเผยหมดเลย
บอกไปก็เท่านั้น
ครับผม
ดูดีกว่าเอาให้เห็นกับตาไปเลยนี่
โอ้โห
ลักษณะภายในจะเป็นแบบนี้ ไอ้ท่อเล็กเนี่ยข้อดีของมันก็คือ เวลาเผาเนี่ย มันจะเกิดควัน
ครับ
อ่าพอมันจะเกิดควันปุ๊บไอ้ท่อเนี้ยมันจะดูดควันที่มันเกิดจากการเผาไหม้จากความร้อนที่มันออกมาจากไม้เนี่ย
ครับ
ดูดกลับไปเป็นแก๊สแล้วก็กลับไปเผาไหม้ข้างล่าง
เผาไหม้ข้างล่างเพื่อเผาถ่านอีกทีหนึ่ง
ใช่เพื่อเผาถ่านอีกทีดังนั้นเนี่ยความร้อนมันก็จะถูกวนอยู่เนี่ยมันถึงเป็นข้อดีของควันที่มันไม่มีเพราะว่ามันถูกดึงกลับไปเป็นแก๊สและเผาไหม้กลับไปใหม่
โอ้นอกจากไม่มีควันแล้ว แปลว่าการล่อเตาล่ออะไรเงี้ยก็ใช้ฟืนน้อยด้วยดิพี่
ใช้ฟืนน้อยครับ
โอ้โห
ใช้ฟืนน้อยท่อใหญ่เนี่ยมันจะประมาณสี่นิ้ว
ครับ
นะครับสี่นิ้วท่อเล็กเนี่ยก็จะประมาณนิ้วกว่า
แล้วมันต่อเชื่อมกันยังไงพี่
ๆนี่ครับมันจะมีเนี่ยตามกลไกนี้ก็คือปล่องเนี้ย
อ๋อ มันจะมีปล่องปากปล่อง
ใช่ปล่องเนี้ยก็คือเหมือนหน้าเตาอ่ะ
หน้าเตาครับ
นะครับฟืนใส่ในนี้ทั้งท่อเล็กท่อใหญ่เนี่ยมันจะเชื่อมจากปล่องเนี้ยเป็นปล่องเมนหลัก
อือฮึ อ๋อ ก็คือเจาะทะลุเข้าไปหา
ใช่ ส่องส่องข้างในดูได้
ครับ
ส่องข้างในดูได้เลยเห็นไหม
เจาะไปทะลุข้างในแค่นั้น
ใช่เจาะทะลุข้างใน
ต้องทิ้งทิ้งทิ้งปลายไปยาวไหมพี่ หรือว่าแค่แปะ
แค่เสมอกับไอ้ตัวนี้ครับ
อ๋อ ครับผม
เสมอกับตัวปล่องข้างล่าง
รูนี้มันไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่
อ่ะรูนี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้เป็น
การผ่านการ
โมเดลเอาไว้ให้ดู
ใช้งาน
ใช่ครับผ่านการใช้งาน
อืม
ก็คือเนี่ยนะครับขนาดท่อมันบาง
ครับ อืม
พอมันบางปุ๊บเนี่ยอายุการใช้งานก็จะสั้นเพราะว่ามันอยู่กับความร้อนทุกวัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมาเจนเนี้ยเจนล่าสุดที่เสถียรสุดละความหนาของท่อก็จะใหญ่ขึ้น
ครับ อ๋อ ถ้าเพื่อนๆอ่ะคนไหนที่กำลังจะทำตามคลิปนี้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นท่อหนา
ใช่เป็นท่อหนาลองผิดลองถูกมาเยอะจนเป็นเตาลูกเนี้ยที่เสถียรสุด
อืม
แล้วใช้ระยะเวลานานสุด
ครับ พี่ครับ แล้วผมเห็นเมื่อกี้ครับ ตะแกรงแวบๆเนี่ย
นะ
ตะแกรงเนี่ยมันเป็นทำหน้าที่อะไรเนาะพี่
เวลาเราเรียงไม้อะครับมันจะทำให้เกิดช่องว่างภายใต้ก้นถังเพื่อมันทำให้ความร้อนเนี่ยถ่ายเทได้ทั่วถังมากขึ้นยืดอายุการใช้งานของตัวถังเนี่ยให้ได้มากขึ้นด้วยถ้าแนะนำเอาเป็นเหล็กอุปกรณ์หาง่ายๆจะเป็นเหล็กเส้นที่เหลือใช้จากก่อสร้างก็ได้
อืม อืม
นะครับหรือเป็นเศษเหล็กเอาให้มันความหนาประมาณเนี้ย
ครับ
นะครับความหนาประมาณเนี้ยได้เลยนะครับ
ให้มันหนาหนาหน่อยหนาเข้าไว้
ใช่ให้มันหนาหน่อยเพราะว่าเราอยู่กับความร้อนเนาะจะได้ยืดอายุการใช้งานประมาณนี้
อืม แล้วอ่าที่สำคัญมันมีขาด้วยเนาะ
มีขา มีขาทำขาหน่อยนะครับ
มีขาเพื่อให้มันอ่าตะแกรงมันสูงกว่าเนาะ
ใช่ตะแกรงให้มันสูงกว่าก้นถังเนี่ย
ไม่ให้มันติดก้นถังนั่นเอง
ประมาณนิ้วสองนิ้วได้หมดอันนี้ก็ง่ายๆน็อต
ครับ นี่นะครับ ประสบการณ์ห้าปีมาเปิดเผยในช่องนี้หมดอีกแล้ว
นะ หมดแล้วครับ น็อตบ้างอะไรบ้างที่ที่เราหาได้ง่ายๆ
ครับแล้ว
นี่ก็เป็นหัวน็อตเก่าเนี่ยน็อตเก่าเอามาทำนะครับหัวตะหัวน็อตใหญ่ๆน็อตสี่หุ่นน็อตอะไรเงี้ยเอามาทำได้หมดเลย
อืม ครับผม หลักการของการต่อท่อก็คือไม่ต้องเลยขึ้นมาขอบถังใช่ไหมพี่ท่อนั้นอ่ะเนาะ
ใช่ครับ ตัวในตัวในไม่ต้องเลยขึ้นมานี่มันก็จะเป็นฝาถังแบบนี้
อ่า ลักษณะฝาถังเข้าไปโป๊ะ
นี่ครับ
แล้วทีนี้เราก็เอาขี้เถ้าปิดใช่ไหมพี่
ใช่
เพื่อ
เอาทำเป็นฉนวน
ฉนวนกันความร้อน
ฉนวนกันความร้อนเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันอบอยู่ในถัง
อืม ครับผม
ยิ่งเรามีฉนวนนะครับความร้อนที่สะสมอยู่ภายในเนี่ยมันจะทำให้ระยะเวลาในการในการเผาถ่านอะสั้นลง
ครับ อ๋อ ม
ใช่
อันอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นเป็นสังกะสีก็คือว่าเอาสังกะสีมาล้อมแล้วก็เอาเอาดิน
มาล้อม ใช่
ดินถมใช่ไหมพี่
ใช่ครับเอาดินเอาทรายเอา อุปกรณ์ที่มันหาง่ายๆอ่ะเป็นดินเก่าเป็นทรายเก่าที่เราไม่ใช้แล้วเหลือสังกะสีเนี่ยผมก็เป็นสังกะสีเก่าคือเน้นง่ายสะดวกประหยัด
อ่า อ่า อืม อืม
ไม้ที่เราจะเรียงในถังนะครับก็ลักษณะประมาณนี้
อืม
เอาง่ายๆอัตราส่วน ถ้าหาอะไรไม่ได้เอาฝ่ามือทาบ
ครับ
ไม่เกินนี้
อันนี้ก็ใหญ่แล้ว ใหญ่มากเลยนะครับ
นี่ครับ
ยังเผาถ่านได้ด้วย
ความหน้าหน้ากว้างเส้นผ่านศูนย์กลางนะ
อ่าฮะ
ไม่ไม่เกินหนึ่งฝ่ามือเนี่ยผมว่าได้ละส่วนที่เหลือเนี่ย
อืม
ถ้ามันใหญ่กว่านี้เราก็ทอนเป็นท่อนๆไปได้หมดนะครับเวลาวางนะครับเทคนิคการวางคือวางแนวตั้ง
ครับ ครับ
ก็คือหย่อนมันลงมาเลย แบบนี้ นะครับหย่อนลงไป ส่วนไม้ทรงอื่นนะครับอย่างไม้ทรงแบนอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับก็เรียง แนวตั้งเรียงไปเรื่อยๆ เรียงซ้อนกันซ้อนกันขึ้นมาจนเต็มถัง
ตรงไหนมีช่องว่างไม้น้อยๆเสียบได้เลยใช่ไหมพี่
เสียบได้หมดเลยไม้เล็กไม้ใหญ่ใส่ได้หมดเอาไม้ชิ้นเล็กๆเนี่ย
จนเต็มเลย ครับ
เรียงข้างล่าง นะครับเรียงล่างๆไว้ก่อนและส่วนไม้ใหญ่ๆที่เป็นท่อนๆเนี่ยไว้ข้างบนเพราะว่าลักษณะการทำงานของความร้อนก็คือความร้อนเนี่ยมันจะลอยสู่ด้านบน
อ๋อ
แล้วก็มันจะถูกปล่องดึงกลับลงไปข้างล่าง
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยไม้ที่ท่อนใหญ่เนี่ยจะใช้เวลานานหน่อย ก็เอาไว้ด้านบน
โอ้โห
ส่วนอีไม้ท่อนเล็กที่ไหม้ไวๆหน่อยก็อยู่ด้านล่างเนี่ยง่ายๆใส่อะไรไปก็ออกมาเป็นถ่านลองใส่ไม้จิ้มฟันก็ออกมาเป็นไม้จิ้มฟันแต่เป็นถ่าน
แต่ อ๋อ
ใช่
แล้วเกษตรซอกคราวคนไม่เอาถ่านนี่ถ้าลงไปนี่จะเป็นอะไรพี่
คนไม่เอาถ่าน ก็ไม่เป็นถ่านแต่เป็นถ่านเป็นถ่านอะไรลงไปเป็นถ่านหมดแม้กระทั่งใบไม้ก็เป็นถ่านเป็นใบเหมือนเดิม
<laughs> อืม โอ้แปลว่าคุณภาพในการเผาถ่านมันค่อนข้างจะดีมากเลยนะพี่
ผมลองคุณพ่อลองสนุกสนุกนะเอาส้มทั้งลูกอะ
ครับ ครับ
ใส่ลงไปเอากล้วยทั้งลูกใส่ลงไป เป็นถ่านยันเม็ดข้างในส้ม
โอ้โห
จริงเพราะว่าการถ่ายเทความร้อนการอบความร้อนมันอยู่ข้างใน
อือฮึ
ประสิทธิภาพมากที่สุดคือการดึงควันกลับไปเผาไหม้ใหม่เนี่ย
อืม
มันก็ยิ่งทำให้กระบวนการในการเผาไหม้จาก ไม้ที่กลายเป็นถ่านเนี่ยดีขึ้น
อืม
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นถ่านที่ เผาออกมา
อืม
แล้วเนี่ย
เนี่ยครับ
เราทุกอย่างเนี่ยฝาบ้าน
ครับ
ไม้ที่ไปรื้อบ้านที่เขาไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
เราก็ได้มาทำ
โอ้
เนี่ยครับอย่างไม้ไม้พงไม้ไผ่เผาได้หมดเลย
นี่คือไม้ที่พี่เตรียมมาเผาถ่าน
ใช่ครับ
ไม้พวกนี้ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทุกชิ้น
โอ้โหนี่ ไม้ไผ่ก็ได้ครับพี่ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ได้หมด
อุ้ยไม้ไผ่ก็ได้ด้วย
ถ้าพี่จะขายพี่จะขายอยู่ในกลุ่มของไม้รวม
อืม
ไม้รวมราคาก็จะอยู่ถุงละประมาณ สามสิบห้าบาทแต่ถ้าไม้ที่ดีที่สุดตอนนี้ที่พี่เผาเนี่ยก็จะเป็นไม้มะขามไม้มะขามก็จะได้ราคาดีหน่อย
ครับพี่แล้วถ้าเราอ่าเติมไม้ไปเต็มถัง เนี่ยเผาเสร็จมาเนี่ยเราจะได้ถ่านปริมาณเยอะแค่ไหนครับ
ก็ประมาณสักหนึ่งตะเข่งถ้าใส่เป็นกระสอบก็ประมาณเกือบสองกระสอบอะ
หนึ่ง โอ้โหถ้าตีเป็นเงินนะพี่ตีเป็นเงิน
ตีเป็นเงินเหรอต่อหนึ่งถังก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท
โอ้โหสามร้อยกว่าบาทแล้วก็เผาใช้เวลาแค่หนึ่งวัน
หนึ่งวันอะตีง่ายๆสักหนึ่งวัน
ก็สรุปว่า เราก็ทำงานเอ่อเผาถ่านได้วันละสามร้อย
ใช่ประมาณนั้น
โอ้ยดีนะครับ
ก็มันเป็นอาชีพเสริม
อืม
ก็ได้ถ้าถ้ามีเตาเดียวนะ
อืม
แต่ถ้าอยากใครอยากได้เป็นอาชีพหลักเพิ่มจำนวนเตาไปก็เป็นอาชีพหลักได้เลย
อืม
ก็ตีสักวันละสามร้อย
อืม
ก็ค่าแรงขั้นต่ำแต่ทำงานไม่ได้ไม่ต้องทั้งวันใส่ไม้ไปจุดไฟติดที่เหลือเราก็ไปทำอะไรก็ทำ
อืม ครับแต่รับรองเป็นอ่าถ่านแน่นอน
เป็นถ่านแน่นอน
ไม้จิ้มฟันก็เป็น
เป็นนะครับ
ส้มทั้งลูกแม้แต่เมล็ด
แม้แต่เมล็ดข้างในก็เป็นถ่าน
โอ้โหน่ะแน่นอนมากครับ
นะครับ มะพงมะพร้าวเป็นถ่านหมด
อืม
แล้วผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะถ้าใครเอาผลไม้เก่า ที่เขาจะทิ้งแล้วอ่ะเราไปเอามาแล้วมาเผาแล้วไปเอาไปขายเป็น ถ่านดับกลิ่นในตู้เย็นสร้างรายได้เพิ่มอีกนะ
โอ้นี่เห็นชี้ช่องด้วยโอ้โห
ใช่ชี้ช่องนะผมว่าอันเนี้ยผมว่าน่าทำเพราะว่าเราเคยทำแล้วทำได้ง่ายๆภายในบ้าน
สุดยอดมากเลยพี่ เตาของพี่นี่ดีมากเลยความร้อนสูงไม่มีควันอีกต่างหาก
ใช่ครับ
เผาในตัวเมืองอย่างนี้ยังได้เลย
ครับผม
เอาเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วครับสนใจอยากจะมาศึกษาอยากจะมาขอดูแบบเนี่ยไม่ทราบว่าพี่หวงหรือเปล่าพี่
ไม่หวงเข้ามาได้เลย
อืม
นะครับติดต่อมาก่อนเลยว่าพี่ว่างสะดวกกี่โมงนะครับ
โทรมาถามก่อน
โทรมาถามก่อนว่าว่าอยากจะเข้ามาดูเตาเผาถ่านไร้ควันที่พี่ทำเผากลางเมืองเนี่ยพี่ทำยังไงเข้ามาดูได้เลยไม่หวง
อืม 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 เอาไปทำเป็นอาชีพด้วย
เอาไปทำเป็นอาชีพได้เลย
เพราะว่าพี่อ่ะคืออยากให้คนมีอาชีพเนาะ
นะครับ ใช่อยากสร้างอาชีพ
ให้คน
นะครับให้คน
เพื่อนๆอ่ะอยากได้แต่ว่าทำเองไม่เป็นเนี่ยพอ
ทำเองไม่เป็นถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาคุยกันจะชอบแบบไหนอะไรเงี้ยอ่าพี่มีราคาพิเศษให้กัดก็คืออยู่ใจกลางตลาดวังทองเลยครับเส้นธนาคารออมสิน
อืม
นะครับติดกับผัดไทยป้าหอมนะครับถ้ามาถามเขาว่าฟาร์มไส้เดือนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวโทรสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สาม สอง สาม แปด แปด นะครับโทรมาได้เลยครับแล้วก็นัดเวลากันถ้าเกิดจะจะเข้ามาดูงานนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเกษตรซอกราวก็ต้องขอบคุณพี่ต้นมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ